วันนี้เราจะมาทำตู้ลำโพง ของลูกค้านะฮะซึ่งวัตถุดิบเนี่ยเป็น MDF นะฮะเป็นไม้ MDF หลักของการทำสีพวกนี้นะฮะปัญหาคือลักษณะงานแบบเนี้ย มันมีการเบิ้ล หรือว่า ต่อไม้เพื่อให้เกิดความหนา ก็จะมีแนวลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะฮะที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วปัญหาที่จะเกิดก็คือว่า ระบบสีโพลียูเทนที่เราจะ coat ลงไปเนี่ย มันจะมีปัญหาว่ามันจะไปซึมลงไปแล้วไปละลาย กาวส่วนที่เขาเบิ้ลไว้ แล้วทำให้ส่วนนั้นยุบ เราจึงต้องใช้เทคนิคในเรื่องของใช้กาวร้อนเข้ามาช่วย เหตุผล ว่าทำไมกาวร้อนเข้ามามีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปก็คือ กาวร้อนเนี่ย มันจะถูก ซึมลงไปเพื่อทำให้ กาวที่อัดประสานชิ้นงานไม้เนี่ยเกิดความแข็ง นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ส่วนนี้ กาวที่อยู่ด้านในเนี่ยแข็งก่อนเนี่ย สีระบบโพลียูเทนเนี่ยทินเนอร์มันจะมีความสามารถในการละลายสูงมาก มันจะลงไปละลายกาวส่วนนั้นนะให้เกิดเป็นฟิล์มนิ่มๆนะเมื่อเราพ่นสีลงไปแล้วเนี่ยบริเวณส่วนที่เนี้ยมันจะยุบเป็นเส้นหมด นะครับเทคนิคง่ายๆก็คือต้องใช้กาวร้อนตัวเนี้ยเข้าไปช่วยมันนะฮะแค่นั้นเองนะครับ
พอเราหยอดกาวร้อนเสร็จหมดนะครับขั้นต่อไปก็คือตรงไหนที่มันนูนเดี๋ยวเราช่วยเอาพวก คัตเตอร์หรือของมีคมเนี่ยช่วยขูดให้มันเรียบก่อนแล้วเราก็จะขัด ชิ้นงานโดยเบอร์180 ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้เครื่องเพราะเราขูดกาวร้อนที่มันนูนออกไปมากแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็คือตัวเบอร์180เมื่อกี้
ส่วนผสมของมันก็จะมีตัวรองพื้นยางส่วน A นะฮะ1ส่วน แล้วก็ส่วน B 1ส่วน ผสมกับทินเนอร์ ของรองพื้นกันยางนะฮะ1ส่วน วิธีการผสมก็คืออัตราส่วน1:1:1 ผสมแล้วพ่นนะฮะตัวนี้สำคัญว่าพ่นแล้วต้องทิ้งข้ามคืนเพื่ออะไรเพื่อให้สีที่ซึมลงในเนื้อไม้นั้นเกิดความแข็งนะฮะเพราะว่าหน้าที่ของรองพื้นยางคือมีหน้าที่ พ่นลงไปแล้วมีหน้าที่ซึมลงในเนื้อไม้อย่างเดียวเพื่อทำให้เนื้อไม้นั้นแข็งเกิดความแข็งแรงนะฮะนิยมในการบล็อกยางไม้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพ่นกันนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ จากการเราเตรียมงานให้
ก็ part A
เรียบร้อยแล้วจากการขัด
1 กิโล part B 1กิโลแล้วก็ทินเนอร์1 กิโล
ลงกาวแล้วเราก็ขัดกระดาษทราย180เรียบร้อยดูรายละเอียดเสร็จ
ทินเนอร์ SP0
เราก็ต้องเป็นการ รองพื้นกันยางหรือที่เราเรียกกันว่าแบบ
กับรองพื้น
barrier filler <laughs>